น้องหอม อย่าชนพ่อ อย่าชนพ่อ ฮะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ต กดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูท่า
ทางไปห้องพักใช่ไหม อ่า ตอนนี้ถึงห้องพักของพวกเราแล้วใช่ไหมคะ
ไปตั้งสองนี้ไหม ไปเล
เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ
ย
เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องพักนะคะ
ว้าวสวยจัง นี้ ตรงนี้
เตียงสองเตียงเลย
นอนตรงนี้ค่ะ
น้องหอมนอนตรงนี้เหรอคะ
นอน ลูกตาวางนี้
นี
นอนตรง่ อ้ายอ้าย
เมื่อกี้ไปเล่นมาก็เลยแอบกินน้ำแล้วใช่ไหม
อ้าย
เหนื่อยมาก
พอแล้วอ่ะเฮ้ยถนนกว้าง
ก็ มีอะไรให้บ้าง
ตีตีตี
มีโทรศัพท์ แล้วตู้เย็นในตู้เย็นมีอะไรเปล่า
อ๋อถนนครับโอ้ครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ตู้เย็นในตู้เย็นมีอะไรบ้างคะ เปิดตู้เย็นดูหน่อย
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเพราะเอาน้ำออกไปแล้ว ว้าว ทำไมโต๊ะเครื่องแป้งมีไฟอะไรด้วยอ่ะ
มีไฟฟ้าด้วย
เฮ้ย มีโดเรมอนด้วย
กับเอาโดเรมอนดีกว่า
เฮ้ย มีเจ้าหญิงด้วย
แอนแอนมีเป็ดด้วยเอาให้ต้นน้ำดีกว่า
มีเป็ดด้วยด้วยนะ
ใครซื้ออ่ะไม่รู้
ใครซื้อมา
หนูก็ว่าคนบอกที่ไหนอ่ะ
น้องอยู่ไหนเนี่ย เอ้า น้องเข้าไปทำอะไรในนั้นน่ะ
เอา ของไม่ทำอะไรของเขาเนี่ย
เอ้า ลงไม่ได้อีก ลงไม่ได้อีก พี่น้ำไปไหน พี่น้ำ พี่น้ำหายไปไหนเนี่ย ฮะ ฮะ เฮ้ย อะไรอยู่ในร่มอ่ะ เฮ้ย อะไรอยู่ในร่ม ฮะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรมีเสียงด้วยอ่ะ ฮะ อ้าว โดนเข้าไปเป็นผีล่มไปแล้ว เอ๊ะ น้องหอมหายไปไหนเนี่ย อ้าว
แม่หนูหาย
งั้นเดี๋ยวคืนนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ เฮ้ย น้องหอม ล่มพัง
ฝนตก
ล่มพังแล้วลูก
ฝนตก
เอา
ซ่อมได้
เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้สาวหมูซ่าอาบน้ำนอนก่อนนะคะทุกคน โอ้ตอนนี้เป็นเวลาตอนเช้าแล้ว พี่น้ำขับรถไปไหนมา
เราจะไปที่ไปทะเลมา
ขับรถคันนี้ไปทะเลเลยเหรอ
ได้ พอไปเที่ยวอีกนะ
น้องหอม อย่าชนพ่อ อย่าชนพ่อ อ๋อ จนพ่อตายไปแล้วอะ โอ้พี่เจ้าขับรถเหรอ มึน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 รถเท่มากเลยอะ เท่มากเลยอะดูดิ
มีกล้องด้านหน้าด้วย
มีกล้องด้านหน้าด้วย โอ้ยอยากขึ้นด้วยจังเลยค่ะแม่ขึ้นด้วยได้ไหมคะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ บึนบึนโอ้โห ขับขับ อืมเบรกหน่อยเบรกหน่อยเบรกหน่อยมีช้างอยู่ข้างหน้าค่ะปีด ขับไปโค้ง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 ทางโค้งทางโค้งโอ้ยทางโค้งโอ้ยโค้ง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 
ดีดี ชน
ถึงยังคะถึงยังคะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเดี๋ยวพวกเราลงก่อนนะคะ นี่คนขับรถ รถเท่มากเลยใช่ไหมคะ
เท่
เท่สุดๆไปเลยรถคันนี้ โอ้ยรถชนน้อง เบรกก่อนเบรกพี่น้ำเบรก อือหือโอ้ทำไมไปเร็วขนาดนี้อ่ะ ฮะ นี่นะครับ
กินข้าวกันที่นี่แหละ
ตอนเช้าแล้วใช่ไหมที่เรามาเล่นกันเมื่อคืนนี้
มีนก
ตัวนี้นกอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ นกอะไรอ่ะ นกอะไรอ่ะ นกไฟฟ้า
นกอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่มีนกย่างด้วยนะนั่นน่ะ เฮ้ยหนูยักษ์
กระรอกลูกเมื่อคืนนี้ที่เราดูแล้วเขานอนอยู่ไง นี่เขากินเขากิน
ปิโป้เขาไม่มีแล้วอ่ะ
น่ารักไหม น่ารักจังเลย
แต่ปิโป้เขาไม่มีแล้วอ่ะ
นี่นี่นี่
เฮ้ยกระโดดเยอะ
เฮ้ยม้วนตัว พี่น้ำม้วนตัวได้ปะเออโชว์ด้วยโชว์นั่น
หนูไปถามเขาว่าเลี้ยงลูกป้อนเหรอ
อ๋อหนูไปถามเขาว่าไม่ได้เลี้ยงลูกป้อน
เขาบอกใช่ไม่ได้เลี้ยง
เขาก็จะไม่เชื่องใช่ไหม
ใช่
นกขุนทอง
บ้านนะ มันนอนอยู่ข้างใน
อุ้ยนกขุนทองเมื่อคืนนี้เราไม่เห็นนะ
แม่แม่ต้องก้มลงมาดูนะมัน
พูดได้ไหมพี่เจ้าลองพูดกับเขาหน่อย
นี่คือ
ฮัลโหล
Hello.
ฮัลโหล
ยัง
นกขุนทอง
ยัง
แม่บอกนกขุนทอง
ฮัลโหล
ใช่ไม่ใช่นกเอี้ยงลูก
เหรอทำไมเหมือน
นกขุนทอง ขุนทอง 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 ทำอะไรอยู่ ขุนทอง ฮัลโหล
ใคร เธออยู่นี่
ขุนทอง
เธอทำไมไม่เอามากิน
สวัสดีตอนเช้าจ้ะ
เธอนอนนาน
นั่นไง ขุนทอง ขุนทองจ๋า เขาไม่พูดอ่ะแล้วเขาไม่ได้ฝึกให้พูดมา จริงๆแล้วเขาพูดได้นะคะนกพันธุ์เนี้ย เขาพูดตามที่น้องหอมพูดได้
แต่ไม่ใช่นกแก้วนะ ตกน้ำไปไม่เลย
ไปดูปลาใช่ไหม
ไม่แล้วนะต้องลงไปแล้ว ปลาหลอกพ่อ
นี่ตอนเช้าเป็นแบบนี้นะคะ แม่น้ำกว้างมากเลยเฮ้ยมีเรือมาพอดีเลย พี่น้ำมีเรือมาพอดีเลยลูกหนึ่ง
มาเป็นขบวนรถไฟ
หนึ่งสองสามสี่มาเป็นขบวนรถไฟเลยอะ
สาม สี่ห้าไม่ใช่เหรอ
นี่เห็นไหม พี่โต้โอ้ยปลา ปลาเสือ ปลาเสือตัวใหญ่มากเลยอะ
ตักน้ำ
แล้วมีปลาอะไรตัวยาวๆอ่ะพี่โต้เต็มเลยนี่ปลาดุกปลาดุก ตามเรามาใช่ไหม ดูนะดูนะ คือเหมือนเขาอยากกินอาหารอะ พวกเราเดิน
เดี๋ยวได้กินเอง
เราเดินไปตรงไหนเขาก็ตามเรามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เฮ้ยนั่นมีเต็มเลย
เนี่ย
อันนี้ปลาหางแดงๆปลาตะเพียน
อ๋อแม่นี่ไงเขาเลี้ยงไว้เนี่ยเป็นแห ไม่ปลาออกไป
อ๋อเขาเลี้ยงไว้ในนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่าปลากระชัง
ก็ไม่ลึกนี่ ตรงนี้ก็ด้วย
เลี้ยงไว้ในนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวลาก่อนใช่ไหม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้า บาย